น้องรู้ส่งท้ายไปศรีสะเกษ มาที่วัดหนองแวง หรือที่ชาวบ้านเรียกวัดหลวงพ่อรวย
ในการ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วม
สมประสงค์เย็นท้วม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรในการ
พร้อมด้วยนายตำรวจระดับสูง ร่วมทำพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ
สร้างท้าวเวสสุวรรณ
และพญานาคสี่ตระกูล
ในการที่พื้นที่
โดยมีพุทธศาสนิกชนจากกรุงเทพมหานคร
ปัจจุบันนี้ก็
และจากทั่วประเทศมาร่วมงาน
พื้นที่กรอบด้านโน้นที่ท่านดรไพโรจน์พงษ์พิพัฒน์
ท้าวเวสสุวรรณสองตนที่สร้างขึ้นนี้ สร้างจากเงินบริจาคของญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาตนหนึ่งชื่อท้าวรุ่งเรือง อีกตนหนึ่ง ชื่อท้าวร่ำรวย ชื่อเป็นมงคลจริงๆ งานนี้จัดแบบ ทู อิน วัน
ในการ
คือเป็นทั้งงานบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณ
สร้างท้าวเวสสุวรรณ
และงานทอดกฐินในงานเดียวกัน ได้ปัจจัยทั้งสิ้น ห้าล้านหกแสนบาท ขบวนแห่กฐินคึกคักสนุกสนานมาก เมื่อถึงเวลาสำคัญ
สมประสงค์เย็นท้วม
คือพิธีเปิดตาท้าวเวสสุวรรณ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธร
ประธานฝ่ายสงฆ์คือพระมหาเฉลิมชัย รักษาการเจ้าอาวาส
ภาคนามคณะสงฆ์ซึ่งเป็น
เป็นผู้ทำพิธี
รักษาการวัดหนองแวงแห่งนี้
บรรดาลูกศิษย์ลูกหานำบันไดมาตั้ง แล้วรักษาการเจ้าอาวาสก็ปีนขึ้นบันได ดึงผ้าปิดตาท้าวเวสสุวรรณออก โดยมีญาติโยมแหงนหน้ามองเอาใจช่วยอยู่ข้างล่าง รักษาการเจ้าอาวาสเห็นญาติโยมแหงนหน้ามอง ก็บ่นพึมพำแบบขำๆว่า บวชมาตั้งแต่เด็กจะมาเสียท่าก็อีตอนแก่นี่แหละ ลูกศิษย์ต้องช่วยกันจับชายจีวรไว้ไม่ให้ปลิว คุณพี่ศรีกาได้ยินแล้วก็หัวเราะ ถามว่าพระอาจารย์ใบ้หวยหรือเปล่า
โยมจะมองมามากนะโยมนะ บวชตั้งแต่เด็กจะมาเสียตอนนี้เลยโยมนะ